มันอันตรายลูก เวลาสิล้มใส่แหม มันก็สิเจ็บหั้นตั๊ว สวัสดีค่ะ มื้อนี้ <laughs> ขันมาฮับน้องเลออนค่ะ แต่ว่าขันรออยู่ในรถ เสียงขันยังบ่ได้ดีค่ะ แต่ว่าน้องเลออนบัดบ่ได้เป็นไข้เด้อค่ะ น้องเลออนบัดบ่ได้ไอ บ่ได้เป็นไข้ บ่ได้เป็นหยัง แต่ว่าขันนั่น <laughs> ขันก็คือเสียงแหบๆ แต่ว่าขันบ่ได้เป็นไข้เด้อค่ะ ขันนี่ไอเสียงแหบแหมค่ะ บัดนี้ขันก็เลยรออยู่ในรถ แล้วให้พ่อน้องเลออนขึ้นไปฮับน้องเลออนอยู่ข้างบนค่ะ <laughs> ขันบ่รู้ว่าโทรศัพท์ของขันมันเป็น <laughs> อีหยัง หรือมันเป็นเฉพาะ พอเป็นโทรศัพท์ เวลาขันสิเปลี่ยนหน้าจอแล้วก็กลับหลังไปหาทางนั้น ขันต้องหยุดแล้วก็จั่งค่อยเปิดใหม่ได้แหม จั่งซี้แหมค่ะ ของคนอื่นเป็นบ่บุค่ะ บอกขันแหน่เด้อค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ศูนย์เด็กของน้องเลออนอยู่นี่ <laughs> พ่อแม่ผู้ปกครองเพิ่นมาฮับลูกเพิ่นนะคะ อันนี้ก็สิเป็นนั่นค่ะ ตรงทางนั้นนะคะ เด็กน้อยก็สิเล่นทางหลังค่ะ อันนี้ก็สิเป็นสนามเด็กเล่นของรุ่นใหญ่ๆ ขึ้นมาอีกจักหน่อยค่ะ บริเวณโดยรอบก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ โรงเรียนน้องเลออนค่ะ บัดมื้อเช้านี่ล่ะ <coughs> มื้อเช้านี่ล่ะเป็นน้ำแข็งอยู่ค่ะ บัดตอนบ่ายมาก็เริ่มสิแดดออกเนาะค่ะเนาะ <laughs> อากาศแต่ละมื้อก็แปรปรวนเด้อค่ะ จั่งเฮาถ่ายคลิปเดี๋ยวนี้ก็คือเป็นแดดออก บัดมามื้อเช้าก็เป็นนั่นหิมะตก เป็นน้ำแข็งซี้แหมค่ะ มันก็ตอนช่วงเฮาถ่ายมันก็บ่มีเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ อากาศมันเปลี่ยนแปลงค่ะช่วงนี้ หน่อยหนึ่งก็หิมะตก หน่อยหนึ่งก็ฝนตก แดดออก แต่ว่าให้หนาวคือแต่ก่อนมันก็บ่ได้หนาวคือแต่ก่อนค่ะ มันก็พออดได้ ก็พอขันบ่ได้ใส่เสื้อกันหนาวคักๆ มา ปกติแล้วขันต้องใส่เสื้อตัวหนากว่านี้มาค่ะ ขันเลิกงานแล้วเด้อค่ะนี่ เลิกงานแล้วบัดนี้คิดฮอดน้องเลออน บ่ได้มาฮับน้องเลออนสองมื้อค่ะนะ ให้แต่พ่อน้องเลออนไปฮับ ก็บ่อยากขึ้นไปฮับน้องจั่งซี้ล่ะค่ะ ขันก็อยากถ่าอยู่ในรถมากกว่า ย้านแบบพ่อแม่ผู้ปกครองคนอื่น ย้านเพิ่นแบบเคืองเนาะค่ะเนาะ ย้านเพิ่นแบบ เอ้า ไข้อยู่คือมาฮับลูกฮับเต้าจั่งซี้นะคะ แต่ว่าบัดน้องเลออนบัดบ่เป็นเด้อค่ะ คันก็หวังว่าน้องสิบ่ไข้บ่หยัง คันก็เป็นมาได้ 3-4 มื้อแล้วค่ะ เสียงคันเนี่ยค่ะ ยังแหบๆ อยู่ <laughs> กินน้ำร้อนก็กินนะคะ กินน้ำร้อน กินน้ำอุ่น ยาแก้ไอก็ไอ ไอยามมื้อคืนไอ ไอ กินอิหยังล่ะ น้ำผึ้ง น้ำบักนาวก็กินค่ะ ก็จั่งซี้ล่ะค่ะ กินมาหลายมื้อแล้วก็ยังคือเก่าอยู่ อมยาก็อม ก็ยังบ่ทันได้ดีขึ้น <laughs> ก็จั่งที่เห็นนี่แหละค่ะเนาะ จักหน่อยน้องเลออนก็สิออกมาแล้วค่ะ <laughs> เห็นบ่ค่ะ เพราะว่าน้องเลออนลงมาแล้ว เห็นบ่ค่ะ กำลังย่างลงมาจากบันไดนะคะ เสื้อดำๆ กับน้อง <laughs> กำลังย่างลงมาค่ะ นี่ค่ะ กำลังย่างมาค่ะ <laughs> กำลังย่างมา นี่ค่ะ บ่อยากปะ บ่อยากมา เห็นหมู่เด็กน้อยนำกันเด้เนี่ยค่ะ บ่อยากมา เอ้า ไปทางพุ้นละ จ้าลูก โอ้ นี่น้ำตา เครียดหาอีแม่ เครียดหาอีแม่ แม่บ่ให้ไปเล่นในห้องเก็บของค่ะ มันอันตรายค่ะ เลยโจมออกมา เครียดหลาย มันอันตรายลูก เวลาสิล้มใส่แหม มันก็สิเจ็บหั้นตั๊ว โอ้ ไป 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 เครียดหลาย เครียดหลาย ยิ้มหวานๆ อ่ะ หยอ แต่พอเพิ่นเป็นบ่มีอารมณ์ หิวข้าว ให้ดึงแขนแม่ไป แล้วบัดนี้อั่น ไปซี้หาขนมปัง แม่ถามว่าเอานี่ติ ย่า ย่า ว่าซั่นค่ะ เอานี่ครับ เอานี่ครับ ว่าซั่น เอาไปลูก ไป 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 มา ไป มา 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 ให้มานั่งเล่นนำกันเร็วๆ <laughs> เอาเลออนนั่งโต๊ะนี่เร็ว นั่งโต๊ะหน่อย <laughs> หิวข้าว เลิกเรียนมาแล้ว หิวข้าวหลาย เด็กน้อย ลางมื้อก็อยาก ลางมื้อก็บ่อยาก ลางมื้อเลิกเรียนมาแม่เอาขนมเอาหยังให้กินก็บ่กิน ว่าสาว่าซั่นค่ะ มื้อนึงหั้นแม่ก็ถามอยู่ แล้วน้องเลออนสิกินน้ำบ่ เอาน้ำให้กิน น้องเลออนก็บ่กินเด้ ลางเทื่อคันสิกินก็กินง่ายๆ ดอกค่ะ ลางเทื่อบัดสิบ่กินก็บ่กิน เอาขนมเอาหยังให้ก็บ่กิน คันสิกินก็ซี้บอกเฮาว่าอยากกินเนาะค่ะเนาะ กำลังเริ่มสิสื่อสารเป็นล่ะค่ะ พัฒนาการของน้องเลออนตอนนี้ก็คือ ปี 9 เดือนค่ะ น้องเลออนได้ปี 9 เดือน คันยามถามก็ฟังรู้เรื่องเด้ค่ะ ถามว่าหล่าสิกินนี่บ่ คันบ่กินก็คือบ่กิน ก็ส่ายหัวฮือๆ คันสิกินจั่งซี้ก็แค่ก็บอกว่า ยา ยา ก็คือครับ ครับ ซี้ค่ะ เลออนสวัสดีครับหรือยัง เลออนสวัสดีครับหม่าม้าหรือยัง <laughs> อาจารย์ อาปะ หิวหลายติลูก หิวหลายติครับ ติ หิวหลายติ หิวหลาย <laughs> นี่แหละค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น สติกเกอร์น้อง น้องก็เอามาติดจากสมุดนี่นะคะ ออกมาติด เอามาหยัง ก็ซ่างเขาเนาะค่ะเนาะ ธรรมดา โตพ่อซื้อมาจั่งซี้ก็เป็นของ <laughs> มือสองจั่งที่ขันเว้านั่นล่ะค่ะ แน่กินนะลูกเด้อ อย่าเล่นนะครับเด้อ มันยังหายากแนวหนักแนวกินนะครับ กิน ผักก็สิเรียงไว้ คือจั่งแม่ขันเฮ็ดให้เป็นตอนน้อยๆ อะ เขาก็สิจับใส่ปาก ใส่ปากของเขาเองอะ <laughs> ฮะ ดีบ่ลูก ไปโรงเรียนดีบ่ หล่ามีหมู่หลายบ่ครับ หืม เลออน บ๊ายบาย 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 อุ๊ย ค่ะ คลิปนี้ขันก็ไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่ค่ะ บ๊ายบาย อ่ะ เลออน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย อ่ะ ส่งจูบด้วย